หาตัวตนทำเรื่องอะไรดีทำเรื่องอะไรดีกลุ่มลำไทเก๊กกลุ่มลำกระบี่อะไรดีลองหาดูถ้าใครที่ยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรดีมีความชอบหลายอย่างก็หนึ่งความชอบหนึ่งช่องไปเลยนะครับในมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยเราสามารถมี Account TikTok นะครับที่สามารถล็อกอินนะได้แปดอันนะครับแต่สมัครได้เรื่อยๆนะครับสมัครได้เรื่อยๆแต่ว่าล็อกอินเนี่ยนะครับที่ออนไลน์เอาไว้เนาะได้แปดอันนะครับหนึ่งความชอบนะครับหนึ่งช่องไปเลยทดสอบดูไม่ต้องซีเรียสนะครับเราจะทำยันแก่นะครับเราก็ต้องหาเรื่องที่เราสามารถอยู่กับมันได้นะครับลืมตาขึ้นมาแล้วอยากจะกระโจนออกไปทำออกไปสร้างคอนเทนต์นะครับยันแก่ยันอายุหนึ่งร้อยปีอะไรก็ว่าไปมันคืออะไรหาให้เจอนะครับถ้าหาไม่เจอนะครับทำตามนี้ก็ได้นะครับอาชีพที่เราทำอยู่นะครับเราชอบไหมถ้าเราชอบเอามาทำผมเห็นคนที่เป็นเรื่องของเป็นไรเดอร์เขาก็เล่าเรื่องของการเป็นไรเดอร์ผมเห็นคนที่เป็นกระเป๋ารถเมล์ทำเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาและล่าสุดเนี่ยผมก็เห็นนะครับตำรวจท่านนึงนะครับก็ชื่อท่านเรวัตนะครับท่านเรวัตเนี่ยอยู่ในฟีด TikTok เยอะมากผมก็หยุดฟังเยอะเลยนะครับท่านก็เล่าเรื่องตอนที่สมัยทำงานเนาะทำงานเป็นตำรวจไปเจออะไรยังไงนะครับผมหยุดฟังทุกคลิปเลยเพราะว่ามันตื่นเต้นมันเร้าใจมันคิดว่าโอ้โหมันเหมือนในหนังเลยอะนะครับแล้วก็หยุดฟังซึ่งถามว่าเขาเป็นครีเอเตอร์เขาต้องการที่จะมาปั้นช่อง TikTok ไหมไม่นะครับผมคิดว่าเขาต้องการที่จะมาแชร์เรื่องราวนะครับสร้างแรงบันดาลใจนะครับก็เป็นเรื่องเล่าที่ทำให้นี่นะครับรู้สึกว่าเออสังคมยังมีคนที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอยู่เงี้ยนะครับก็อ่านแล้วแบบรู้สึกมีความหวังเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีประสบการณ์อะไรเอามาเล่าบ้างนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบงานที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเอามาก็ได้เดี๋ยวจะเครียดกว่าเดิมนะครับ